สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนะฮะหรั่งจากช่อง Chevrolet Update Promotion Channel นะครับ ทางช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดต่อทักทายกันได้ ทาง Facebook Fanpage นะครับ Chevrolet Update Promotion นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำก็คือพามาชมอีกหนึ่งหนึ่งคันที่ผมแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ กับรุ่น X-CAB แอล ที รุ่นที่ขายดี ติดต่อกันหลายเดือนแล้วครับ สำหรับวันนี้ผมจะพามาชม รถ สีบูเมียเวนะครับ หรือว่าสีน้ำเงินแก้วนะครับ กับการตกแต่ง ที่ ลูกค้าเป็นคนดีไซน์เองนะครับ ผมแค่มีหน้าที่แต่งตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมคันนี้ครับ ว่า จะแจ่มขนาดไหนนะครับ กับ X-CAB แอล ที สีบูเมียเวนะครับ หรือว่าสีน้ำเงินนะครับเนี่ยครับอันนี้ นี่ อันนี้ก็คือนี่เปลี่ยนโลโก้จากสี ทองนะครับ เป็นสีดำให้นะครับ เรียบร้อยสวยงามนะครับ แล้วก็ คันนี้ ใส่ล้อ ซี อี ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็รัดด้วยยางสองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปดเช่นเคยครับ แล้วก็กดหน้าลงมาหนึ่งนิ้วตามสเต็ปที่เคยแต่งไปนะครับ คันนี้ ล้อ ซี ยี่สิบแปดหลังๆไม่ค่อยมีใครใส่นะฮะแต่ก็คือลูกค้า ต้องการที่จะไม่เหมือนใครก็เลยดีไซน์แบบนี้นะครับ ด้านหลัง รัดด้วยยางสองห้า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 สิบแปดนะครับ เนี่ยครับ ล้อ ซี ยี่สิบแปดสีน้ำตาลเข้มนะฮะ นี่ฮะสวยเลยครับ แล้วก็ด้านท้าย นี่ฮะด้านท้าย ด้านท้ายก็ ตกแต่งด้วยการถอดกันชนเดิมออกแล้วก็ใส่เป็นแผ่นปิดท้ายให้นะครับ แผ่นปิดท้ายก็คือทำสีน้ำเงินสีเดียวกับตัวรถแล้วก็ใส่ตัวค้ำหลบป้าย ที่วัยรุ่นฮิตนะตอนนี้ครับ แล้วก็กันชนเดิม ถอดนี่มีมีท่อด้วยคันนี้ครับคันนี้ก็คือมีท่อให้ด้วยนะครับนี่คันนี้ท่อท่อปลายไดนี่ครับจะพา ชมชัดๆเลยครับเนี่ยนะ เดินออกปลายนะครับแล้วก็เป็นไดสีให้นะครับคันนี้ อันนี้คือตกแต่งแบบแนวรถซิ่ง ขอสอนี้เลยครับก็คือวัยรุ่นส่วนมากเขาจะชอบการตกแต่งสไตล์แบบนี้นะครับก็ลูกค้าสามารถ แจ้งความประสงค์มาได้เลยครับว่าอยากตกแต่งแบบไหนนะครับ คือทางเรา มีหน้าที่ทำตามที่ลูกค้า ต้องการแล้วก็แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะครับแต่ลูกค้าต้องจัดผ่านตามเงื่อนไขที่ตกลงกันไว้นะครับแล้วก็ส่วนรายละเอียดเรื่องท่ออันนี้คือท่อจะไม่ได้อยู่ในโปรโมชั่นนะครับแต่ลูกค้าสามารถ แจ้งความประสงค์เข้ามาได้ครับ ราคาไม่แพงครับ ยังไงลูกค้าทักเข้ามาก่อนได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube หรือว่าทาง ไลน์ แอดนะครับ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้นะครับว่ารายละเอียดแต่ละรุ่นแต่ละอย่าง มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ค่างวด ของแถม อันนี้สำคัญเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจ ก็เข้ามาทักถามได้แล้วก็อย่าลืมกด แชร์กด follow ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับ ทั้งทางช่อง YouTube ก็กด subscribe ได้เลยแล้วก็ทาง Facebook ก็คืออย่าลืมกดติดตามเนี่ยฮะแล้วก็ เลือก ผู้ติดตามก็คือให้ มีอะไรอัปเดตก็คือ มันจะมีสัญญาณเตือนไปให้ที่ของ Facebook ของลูกค้านะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้อาจจะเร็วด่วนนิดนึงเนาะพอดีเพิ่งกลับมาจากส่งมอบรถแล้วพอดีเห็นคันนี้ที่จะส่งมอบพรุ่งนี้เช้าก็คือสวยก็เลยมา รีวิวมาแนะนำอีกหนึ่งสีนะครับ สำหรับลูกค้า เจ้าของรถ เนี่ยฮะรถของคุณครับสวยมากครับ แล้วเจอกันวันรับรถครับผมสวัสดีครับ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 